โปรให้มันมีผลงานเดี๋ยวเขาจะได้มาช่วยเราโปดถ้าเราทำงานคนเดียวเราจะลำบากเราต้องขยันไลยช่วยเขา ด้วยคำพูดด้วยอนุภาพและคําพูดกายช่วยเขาหลุดใจเขาตามนั้นเขาก็จะกลายเป็นกําลังช่วยเราปูกเราก็จะได้เบาเราไจะได้เบาขึ้น มันเรียกว่าไม่สว่างสว่างนิดนึจะเกิดอะไรขึ้นวะมันจะทวงเธอหอดไม่ได้ถึงไหนแล้วมันจะทวงนะี่แหละ น้สติเรื่อยๆแล้วก็หมาะถือไปเลยเหมอดอแล้วก็นุสติไปด้วยสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไหมก็ไปเลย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 ไหมไปเลยปิดเลยไหมไปเลย ใช่เขาบอกว่าไม่เกี่ยวกับไม่้ก็เลยไม่ไปเลยเหมาะถือไปเลยนั่นแหละเรียกว่ากําลังไม่มีความเพลินล้างไปว่างล้างไปนั้นต้องไปแบบนี้เลยทุกประโยัน้หมดพอเราใช้มันปุ๊บเนี่ยเราก็เลยมันเป็นไรประโยคไหนก็เลยปปะโยนั้นไปเลยวพอทุกประโยคมันไม่มีความเพลินแล้วแค่อาศัยเป็นสื่อเออแค่อาศัยแล้วลึกขึ้นมาก็ต้องให้มันออกาย ไม่ใช่เอาประโยคไหนก็ไม่ใช่การเอาในประโยคนั่นอยู่แล้วแล้นั้นเวลาเราใช้ประโยคไหนนึกสต,ติขึ้นมาก็ลอยประโยคนั้นไปเลยอย่างไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองก็ลอยตัวไม่เกี่ยวไปเลยอืมอย่างสิ่งที่ไม่เกี่ยวก็ไหมเราก็ลอยไหมไปเลยเออกลายเป็นสุญญาตานิพายล้างสถวนไปเรื่อย แต่ว่าเราต้องอาศัยนึกขึ้นมานึกสติขึ้นมาเพื่อเป็นสื่อเป็นสื่อกระตุ้นให้เกิดการคลายแล้วก็ให้เป็นขับคลายที่ทิ้งคลาย้ให้สังธวรมมันได้ยินพอเรานึกสติขึ้นมาสังธรรมก็ได้ยินด้วยเอานั่งประชมไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็นห้องอาหารนั่งกินที่โต๊ะ อัางกินนิดเนาะมันไปชุมไม่ได้ไปห้องอาหารลูกนั่งที่โต๊ะน <erman band. S 2> ั่งที่โต๊ะตรงนี้ได้ไม่เป็นไร พอเรานึกถึงประโยคไหนขึ้นมาแเรวก็เหมือนกับทิ้งประโยคนั้นไปเลยกันเลยไปเลยหรือว่าทุกประโยคคือมันไม่มีขอบเขตแต่ที่เราต้องอาศัยเป็นสื่อให้สามีวัเนี่เขาได้ยินเขาต้องได้ฟังพอเรานึกขึ้ในใจเขาก็ดียินคิดในเขาก็ได้ยินหมดพอจรที่เขูนจดที่เนดี่เขาพด้ยิเขาีเขาพูดดทีู่เดที่เขที่าดที่เูด้ยินเขาพูดทีพูท่ไ่ดา ขา <c oughs> บอกไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองก็เลยตัวไม่เกี่ยวไปเลยเลยบัญญัติไปเลยไม่มีขอบเท็จเ้าเรียกว่าเป็นบัญญัติทิ้งบัญญตัติอ่าเป็นบัญญัติที่ทิ้งบัญญัติเองเป็นบัญญัติที่ไม่เอาบัญญัติเองมันจริงจะสมบูรณ์แบบใน,ในการใช้ปลูก อันนี้เวลาที่บัญญัติทิ้งบัญญัติมันทิ้งอ่ะคุณก็ไปไกลๆหน่อยเขาบอกว่าจากไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองคุณก็ต้องไปไกลๆจากตัวไม่เกี่ยวหน่อยไม่มีขอบเขตมไปไกลๆหน่อยอย่าแค่ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองใกล้ๆกันอยู่ไปไกลๆเปิดเวย แะไรว่าไม่มีขอบเขตเหมา้หมถือไปได้กันสิ่งที่ไม่เกี่ยวกันไม่ใช่ได้ตลอดเลยเพราะมันจะทำให้เปิดออกเปิดออกเปิดออจากการทรงจิตจาการแช่จิตก,การทรงกวมันเองแช่กมันเองจะเปิดออกเปิดออกหลังก็รับบัวที่มันบานออกแล้วมันไม่แค่บานออกมันบานทิ้งบานไปด้วย เบอกไม่เกี่ยวกับไม้ก็เลยไม้ไปเลยเขาบอกไม่เกี่ยวกับไม้ก็ทิ้งไม้ไปเลยไม้ทิ้งไม้ไปเลยนั่นแหละดอกบัวบานทิ้งบานนั่นแหละเป็นผลต่อสังฆวัตรละเขาบอกว่า สิ่งที่มันไม่เกี่ยวมายึดมไม่ยึดแล้วก็เลย um. ไปเลยเลยทั้งยึดเลยทั้งไม่ยึดไปเลยทิ้งไปเลยทิ้งเลยทั้งยึดไม่ยึดทิ้งบัญญัติเลยทิ้งบัญญัตินี่เลยเลยบัญญัติเรื่องไม่มีขอาเขตยล้างไปไม่มีขอบเขีล้างไปใช้เรื่อยเพราะสัาสวัตรเพราต้องได้ยินเขาได้ยินได้ฟังในสิ่งที่เป็นสัมพวัตรมานานแล้ว แล้วเขาก็ควรจะได้ยินได้ฟังสิ่งที่มันไม่เป็นจังหวะสิ่งที่มันล้างล้างตัวเองล้างตัวเองอยู่ที่ขยันต่ออืม อยู่ที่ขยันปดเพราะการที่ทุกคนขยันปดมันก็ล้างตัวเองไปด้วยเราไม่ต้องทำเพื่อตัวเองหรอกแต่การที่เราขยันโปดเนี่ยมันจะล้างตัวเองไปด้วยเราไม่ต้องหลุดพ้นเพื่อตัวเองหรอกแต่การที่เราขยันโปดเนี่ยมันจะกลายเป็นการคลายช่วยโหลช่วยสาวัตเนี่ยมันก็หลุดช่วยตัวเองไปด้วยอยู่แล้วเราไม่ต้องมาหลุดช่วยตัวเองอเราไม่ต้องมาหลุดเพื่อตัวเองหรอก ถ้าไปหลุดเพื่อตัวเองแล้วมันจะยากมันจะกลายเป็นเอาซ้อนหลุดมันจะไม่หลุดจริงเราไม่ต้องมาคลายช่วยตัวเองเหรอกคลายช่วยสามว้ตัวเองก็คลายไปด้วยมันเป็นประโยชน์พร้อมกันอยู่แล้วไม่ต้องมาเสียเวลาปฏิบัติเพื่อตัวเองเอไม่ต้องเลยต้องเลยพยายามปกกันปกไปเ,เรื่อย กว่ากันเยอะกว่าคิดกว่าที่จะมาคิดหลุดพ้นให้ตัวเองไลยให้ตัวเองนะดับให้ตัวเองทำให้ตัวเองทำให้ใายช่วยดูช่วยสัมมาวะมันเดี่ยวกันเยอะมันเป็นทั้งประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านพร้อมันไปนู่อยู่แล้ว ปรับเปลี่ยนทัศนคติมอะไรที่มันเพื่อตัวเองเพื่อตัวเองเน่างคติมวีทิ้งไปเลยทุกอย่างเพื่อล้างทิ้งไปเลยลูกอย่างงานการเราก็ทาให้โลกกระสองสังคมมันจะแค่ลูกหลานบริวารอะไรอย่างเงี้ยแล้วจิตใจเราก็คิดแบบเปลี่ยนทัศนคติใหม่จากที่จะแค่ลูกหลานบริวารแล้วก็เราก็ทําให้ จิตกว้างไปเปิดกว้างไปไม่ใช่แค่ลูกหลานบดิวานก็เลยลูกหลานบดิวานไปทาให้กับสองพระวัดให้ความสะดวกกับสังฆระวัตแนี้เรื่องนั้นการอยู่การกินการแช้การอาศัยกันไปก็ต้องให้พระวัดให้ความสะดวกกับสังฆระวัดสองข้อไม่แต่เรื่องพื้นพื้นก็ให้เป็นการปลกอย่าให้ความคิดมันมาพา ตัวเองแค่อยู่แค่ตัวเองลูกเปิดร้านขายของเปิดร้านขายกาแฟขายอาหารก็บอกลูกก็ทำให้ั อย่าอย่าคิดว่าทําให้โดยให้ทําให้กับสังฆวัตบริการผู้คนให้เปิดเปิดหัสมองเปิดความที่ไปแบบนี้เปิดจิตไปแบ่แล้วจิตเขาจะได้ไมมครับแคม่มันก็ได้ทั้งประโยชน์ตนไปด้วยได้ทั้งประโยชน์สังฆวัตไปด้วยแต่ถ้าเราคิดอยู่เพื่อแค่ตัวเองอย่างเดียวเพื่อตัวเองอย่างเดียวนี้มันมันจะพลาดจากประโยชน์ใหญ่คือสังฆวัตรเไม่ได้รับประโยชน์ แล้วมันก็ทำให้ตัวเองพวกแค่มันมันสับคล้องได้หมดแหละนิพพานความหลุดพ้นเป็นหน้าที่การงานมันสับคล้องไหมดสับคล้องไหมดเป็นสิ่งเดียวก็ไปได้หมดมันการทั้งหลายก็เป็นสิ่งเดียวก็ไปได้หมดกับนิพพานกับวิมุตความหลุดพ้นแต่ขอให้เราปรับความดาเดชของเราใหม่ขอเป็นการทําให้ตัวอย่างคือคิดว่าเออมันทําให้ โลกระแทกสองสวัดมีส่วนในการสองข้อสังฆวัสดมีส่วนในการให้กับคิดแบบนี้คิดแบบนี้เลยปรับทัศนคติไม่ขัดแย้งเลยความหลุดพ้นนิพพานกับงาน,นที่แค่เขาปรับความคิดว่าเออนี่เป็นการทำสองะหอกันนะเป็นการทำให้กันนะ ก็คือกันนะเท่านี้เองอ่ะเท่านี้เองเท่านี้เองอ่ะ,ออะมันก็เป็นเนื้อหาวีมุกไปด้วยแล้วมันเท่านี้เองหลุดพ้นไปด้วยน,นี่แหละเรียกวมาทําของอยากให้มันไม่ยากทาเรื่องยยากให้มันไม่ยากปกติพระบอกว่างานนี่ก็ยากแล้ว <c oughs> บอบอหน้าที่นี่กูยากแล้วปกตินี่เราแค่ปรับจิตนิดเดียวเออทุกอย่างคือการสง่งทอดนะเท่านี้พิพกอยู่แค่นี้เรียบร้อยเลยเพราะว่ามันแบบตัวเองตัวเองมันก็เลยอัดเข้าอัดเข้ามันก็ยาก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 ,ยากรู้สึกยากครับครับแคบไปหมดครับแคบไม่หมดมแ,แค่หมดเราปรับไปว่าทุกอย่างคือการสราะอ์อนะ เรียบง้อยออกเลยเปิดออกเลยความทนยากในตัวเองก็จะลดลงความอึดอัดตัวเองลดลงในการจะดิ้นหนีดิ้นคู่ในตัวเองก็ลดลงอืมตัวเนี้ยสำคัญนะดิ้นหนีดิ้นคู้ในตัวมันเองจะอยู่หรือจะไปจะเอาไม่เอาจะทิ้งไม่ทิ้งตัวเนี้ยมันทรมาน <laughs> để thêm một cái đi xem ấy. À, thăm một cái đi. <laughs>